สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์ วงศ์อินตา หนึ่งศูนย์หก
สวัสดีครับ ผมนายปฎิภาน พึ่งเทียร หนึ่งหนึ่งสาม
กำหนด Input Output อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เท่ากับ วาย หนึ่ง วาย หนึ่ง วาย สอง เท่ากับ วาย ยี่สิบเอ็ด จี หนึ่ง จี สอง เท่ากับ วาย สิบเอ็ด จี อาร์ สอง เท่ากับ วาย สาม อาร์ สาม เท่ากับ วาย สิบ วาย สาม เท่ากับ วาย ยี่สิบสาม จี สาม เท่ากับ วาย สิบสาม จี อาร์ สาม เท่ากับ วาย ห้าสิบ
เงื่อนไขการทำงานนะครับ กด on อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม ทำงานพร้อมกันทั้งหมดครับ จี อาร์ สอง ทำงาน ห้า วินาที จี หนึ่ง กับ จี สอง ทำงาน ห้า วินาที จี อาร์ สอง ดับ วาย หนึ่ง กับ วาย สอง ทำงาน สาม วินาที จี หนึ่ง กับ จี สอง หยุดทำงาน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ทำงาน และ จี อาร์ สาม ทำงาน ห้า วินาที จี อาร์ สาม หยุดการทำงาน จี สาม ทำงาน ห้า วินาที ไฟ อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง ทำงานอยู่ แต่ อาร์ สาม หยุดการทำงาน จี สาม หยุดการทำงาน และ วาย สาม ทำงาน สาม วินาที ไฟ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ยังทำงานอยู่ วาย สาม หยุดการทำงาน อาร์ สาม ทำงาน และ อาร์ หนึ่ง สอง ทำงานอยู่ จะวนกลับไปทำตามข้อ สอง นะครับ กด เอ็กซ์ หนึ่ง หลอดไฟทุกดวงดับครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ